เป็นตาย้านอยู่
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง จบไปแล้วจากการเอาคาเอาตะไคร้วันนี้สิมาตำบักยมกินจ้า
ใส่ไหมเนี่ย เอาซอสเส้น
หุ่นมือต่ำมือสมัง
เอานี้เหรอ เอานี่มาใส่หน่อย
เออซอยเส้นนี่
พากันโซเลกันเรื่องโควิด โควิดมาอีกรอบสองรอบสามแล้วพี่น้องเอ้ยระบาดแล้วคุณน่ะหมอกระทะพัดลม
ฝนตกเมื่อคืนนี่
หมอกหมอกระทะกระถือล้มเปียวไปเอากูแล้วได้อีกแล้ว
แล้วแล้วมาแทงเนาะ
อยู่ตรงหน้ามีพัดลมบ่
คุณน่ะมักยมเฮาน่ะ
ไม่เอา
ทั้งบักยมทั้งบักเกลือคืนบักกล้วยอะซอยซอยลง
มันนางยางมาใหม่สื่อเอาไม่ถึงหอ
อ๋อเออแกเสือดิ
แกเธอจะเสือใน
เอ้ย เอ้ยอย่าไปใส่บิกินี่ลงเก็บหอยไว้นั่ง
ไปไปไป
เอาว่าเก็บหอยเขาไม่ได้กินหอยวะ
เบิ่งแหน่พี่น้องเมื่อคืนเมื่อคืนนี่ลมมาแห้งหมอกระทะกว่ามันแตะกอนโอ้ยตำบักยมเป็นแต่แซ่บให้ใส่อีกแน่บักยมน่ะ
เขายังบ่พอ
ยังไม่ได้ใส่เล
โอ้ยังบ่มีบักยม
ย
จากแล้ว
ตำบักใส่บักตำบัก
จากแล้วเห็นบักกล้วยก็นึกว่าใส่บักยม
เก็บไปหัวอีกเนี่ย
ตำใส่บักกล้วยเยอะ
จังหน่อยหอยอีก
หัวแล้วเนาะคนอารมณ์ดีเนาะ
อย่างนั้นเมี่ยงเมี่ยงบักกล้วยติ
อืมกิน
ก็ไปแดกติ
อยากกินจะซื้อวันกินโดนเนาะ
ใส่ไปแดกตูน้ำบ่
ก็ดีเด้
เนี่ยใส่น้ำต้มเนี่ยใส่แดกปลาร้าหน่อยใส่ปลาแดกต้ม
แผนกสีกประแดกจ้ะ
อันนี้อันนี้เอาข้างในใส่เลยเนี่ย
กินอยู่ท้องหน้าจ้ะมื้อนี้พักกัน
เลือกเอาเลย ฮะ
ออกมาเอา
ข้างในพอบ่
ตะไคร้เอาข่าหาแนวไปกรุงเทพ
นี่ไปบอกอย่างอืมเดี๋ยวนะพ่อไปไหนมา
เบยตำบักยม
เรียก
แม่มีที่นั่งไหมอ่ะ
ตำบักยมมีทั้งสิงมีทั้งเสือ
อยู่ไหนอ่ะ
กัดกันนะบ่เนี่ย
คักปานยัง
มันไม่เผ็ดใช่ไหมลูกรสนั้นน่ะมันเผ็ดหรือเปล่าลุงคมดู
เดี๋ยวเตียน
พี่พี่ขอชิมหน่อยพี่ขอชิม
เขาเลือกเองบ่
ไม่ได้เข้าไป
พี่ขอลองชิมหน่อยได้ไหม
ใส่ลูกน้อง
ไม่ได้เข้าไปเด้
โอ้เมื่อคืนอุตส่าห์
ใส่
ขายข้างนอกขายข้างนอกเข้าไป
แบ่งให้ติม พี่ขอชิมอ่ะ
โอ้ยลองเบิ่งหน่อยเถอะ
ก็หยิบไปได้ใช่ไหม
นั่งลองจากไหน
เดี๋ยวแป๊บนึงเจ๊เที่ยววางก่อน
มันมันไงมันผสมบ่
โอ้ ออกไม่ได้ไปที่ดึงดิ
ตอบเนี่ย
นี่
กินบักยมไล่โควิด
แม่หนูไม่ได้เรื่องนะ
ตำบักยมสมๆ
กินกับพี่เอาใส่แก้ว
เพิ่มวิตามินซี
แล้วทำไมตัวเองไม่เลือกหนูทำไมเรื่องมากเวลา
แม่นบ่ ลูกน้อง
เปิดได้
ก็เวลากลับมาแล้วเรื่องมาก
กินตำบักยมเพิ่มวิตามินซีแม่นบ่
แม่ไม่บอกพี่อ่ะ พี่จะได้เปิดให้
ป่องเขาตาป่องดงแล้วดิ
อืม
เนี่ยกิน
จำดีๆจ้ะมือสมัง
อันนี้กินปลาแดกเพิ่มวิตามินซี
อาปลาแดกใส่สายสีปลาแดก
แม่แล้วหนูนั่งไหนอ่ะ ตรงนั้น
ทานโควิด
เกลือคืน
ให้ไปแบบย่อมเลย
บอก
ได้ก็นับหนึ่งหนึ่งแปดดิ
โอเคโอเค โอเค โอเค
หนึ่งสองสามเอ้ยไม่ใช่
ใส่บักเขือลงไป
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
จะขึ้นขึ้นบ่ขึ้นจะลายเป็น
บอกบ่เฮือนดอกบ่เขือบ่เฮือนชิมละ
บ่ขึ้นจะน้อย
อีสานห้องเลยนะ
ปลาแดกลงไป
ใส่นั่นน่ะจะสิ
อืมเดี๋ยวก็อยากสีอยู่ดอก
ยายไปอยู่มันนี่ใส่ได้
ตันโควิดดิเนี่ย
ตามก็พี่ไม่ได้ประแดก
เอานี่ใส่ด้วย
แต่ว่าอย่าใส่อย่าใส่ตัวใหญ่เด้อใส่ตัวน้อยๆมันค่อยสีง่าย
เอาน้ำมันใส่ปะเอานี่น้ำปลาแดกนี่ความเราเอาตอนเราตอน
เอากัน โอ้อีกแบบ
เอ๊ะไปนั่นเอาไปนั่น
เราสู้เราให้ใส่
เพียเพียเพีย
สู้จุดอะ
เออวิบวับวิบวับ
อ๋อแสดงว่าต่ำน้ำเราไปเลยอีกจังหน่อยนะ
เออสันที่ใหญ่ถึงฮะ
เอาไปเก็บไว้ก็
เอาแกงเสียไม่กินแล้ว
มาเห็น
อยากเขาปรุงให้ทำมาปรุงเอง
เสร็จแล้วจ้าตำบักยมใส่บักกล้วย ใส่บักเขือคืน มาแซ่บๆน้ำกัน
เลยกระเทียมสดๆ
พี่น้อง กระเทียมสดอีกพร้อม
ครับ
นี่น้ำลำไยพร้อม กินอยู่ตรงหน้าเฮาแบบบ้านๆมามาพี่น้องมา
เดี๋ยวพี่เดียวใส่แก้วให้นี่นี่พี่เดียวใส่
จวด
จวดจวดจวดฮะจวด
แก้วให้